สวัสดีค่ะ ขอต้อนรับคุณผู้ชมเข้าสู่เรื่องเล่าข่าวเด็ด ยุ่งแล้ว หมอสุภัทรโพสต์ วัคซีนโควิด ข่าวดีที่คลุมเครือ แนะ รัฐบาลบอกความจริง หยุดใช้วาทกรรม นายแพทย์สุภัทร ฮาสุวรรณกิจ ผอ.โรงพยาบาลจะนะ จังหวัดสงขลา ได้โพสต์ข้อเขียนเรื่อง วัคซีนโควิด สิบเก้า ข่าวดีที่คลุมเครือ เผยแพร่ผ่านเฟซบุ๊กส่วนตัว โดยระบุว่าวัคซีนโควิด สิบเก้า ข่าวดีที่คลุมเครือ อย.ลงนามขึ้นทะเบียนวัคซีนโควิด สิบเก้า ของแอสตราเซเนกาที่ผลิตในอิตาลีแล้ว ทราบว่าวัคซีนดังกล่าวจะถึงไทยในเดือนกุมภาพันธ์นี้จำนวน ห้าหมื่น โดสก่อน จากนั้นจะทยอยส่งอีก หนึ่งแสนห้าหมื่น โดส ภายในเดือนมีนาคมและเมษายน ซึ่งถือว่ามีจำนวนที่น้อยมากๆน้อยแต่ก็ถือว่าเป็นข่าวดี ส่วนที่ผลิตโดยสยามไบโอไซเอนซ์จะใช้ได้ในประเทศไทยภายในเดือนพฤษภาคม ส่วนจะผลิตได้เดือนละกี่ล้านโดส คนไทยได้โควต้ากี่ล้านโดส ส่งออกตามเงื่อนไขสัญญากี่ล้านโดส ข้อมูลยังสับสนมากๆ เนื่องจากคนไทยมีอัตราการติดเชื้อต่ำ การจะยุติปัญหาของการระบาดโควิดให้ได้ในปี สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ จะต้องการการฉีดวัคซีนให้ได้อย่างน้อย แปดสิบถึงเก้าสิบเปอร์เซ็นต์ ของประชากร ซึ่งหมายรวมทุกคน คือรวมแรงงานต่างด้าวด้วย จึงทำให้สังคมเกิดภูมิคุ้มกันในหมู่ Herd Immunity ขึ้นมาได้จริง แล้วระบบเศรษฐกิจจะค่อยๆฟื้นตัว ประสิทธิภาพของวัคซีนก็สำคัญมาก หากประสิทธิภาพ เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ ก็แปลว่าฉีด หนึ่งล้านคน จะมี เจ็ดแสน คนที่เกิดภูมิ แต่อีก สามแสน คนยังไม่มีภูมิ ปัญหาคือใครเกิดภูมิแล้ว ใครไม่เกิด ก็ต้องไปหาชุดตรวจภูมิ ตรวจแอนติบอดีมาตรวจอีก ทั้งเปลืองเงินและวุ่นวายปวดหัวเรื่องวัคซีนโควิด เป็นเรื่องใหญ่ที่สังคมต้องการข้อมูลและความโปร่งใส รัฐบาลควรจัดการไขข้อข้องใจ ถามตอบทีละประเด็น ทุกคนเข้าใจเรื่องข้อจำกัด แต่ขอเปิดบอกความจริง ไม่เน้นใช้วาทกรรมตอบโต้ เราคนไทยทั้งสังคมจะได้ช่วยประเทศไทย ก้าวเดินให้พ้นภัยโควิดร่วมกันให้ดีที่สุด ขอขอบคุณข้อมูลดีๆจากมติชนอย่าลืมกดติดตามพร้อมทั้งคอมเมนต์แสดงความคิดเห็น ขอบคุณที่รับชม แล้วเจอกันใหม่ค่ะ